เรื่องวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยจริงๆก็อยากจะขอชื่นชมโคราชก่อนนะครับชื่นชมน้องๆนักเตะทีมโคราชรวมถึงโค้ชโจด้วยที่เตรียมแท็กติกมาได้ดีมากๆนะครับก็ ช่วง 45 นาทีแรกจริงๆก็เป็นช่วงเวลาที่ เราก็ยอมรับว่าเราสู้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการครอบครองบอลเกม transition โต้กลับของโคราชที่เตรียมตัวมาได้ดีมากๆนะครับก็เป็นสิ่งที่อันนี้ขอชื่นชมน้องๆทีมโคราชนะครับแล้วก็ ครึ่งหลังตัวผมเองก็ได้กลับเข้าไปปรับเหมือนกันเพื่อจะกลับมาให้ได้นะครับก็จริงๆก็ในครึ่งหลังจริงๆก็ อยากจะขอบคุณลูกทีมตัวเองด้วยนะครับขอบคุณลูกทีมตัวเองที่เหมือนลงมาแล้วมีความกระหายที่อยากจะได้ประตูตีเสมอให้เร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ จบที่เราได้ ชนะนะครับก็มีจังหวะ ที่ เหมือนเราเกือบจะได้จุดโทษนะครับในจังหวะที่เช็ค VAR อะไรเงี้ยก็ส่วนตัวจริงๆก็อยากจะขอ บอกว่าเป็นจังหวะที่ผมเองผมก็รู้สึกดีใจนะครับดีใจที่ กรรมการตัดสิน ไม่ให้จุดโทษด้วยนะครับก็ มันจะได้ไม่เป็นที่ครหาด้วยเพราะว่ามันอาจจะเป็นความก้ำกึ่งหรืออะไรก็ตามแล้วก็บวกกับทีมท่าเรืออาจจะโดนตาหน้าว่าเป็นทีมของสมาคมฟุตบอลด้วยนะครับแล้วก็การได้จุดโทษเนี่ยมันอาจจะ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับวันนี้ถ้า กรรมการตัดสินแบบนี้แล้วเผอิญว่าผมไม่ได้ชนะเพราะลูกจุดโทษลูกนั้นด้วยนะครับก็จริงๆก็อยากจะขอบคุณกรรมการที่ทำให้บรรยากาศการชนะของผมมันเป็นการชนะที่แฟร์ด้วยนะครับก็อยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณลูกทีม ของตัวเองนะครับแล้วก็ขอบคุณ นักเตะ ขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ที่นี่นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จบที่ลูกโทษนะครับถ้า จะต้องเป็นลูกโทษตัดสินเราจะหวังว่าเราจะได้ลูกโทษที่แฟร์ที่สุด ที่การท่าเรือสมควรจะได้นะครับเพื่อจะให้ไม่เป็นที่ครหากับใครครับ ขอบคุณครับ
ขออีกครับเห็นว่าพี่สนิทกับพี่โจ
ใช่ครับผมกับโค้ชโจเป็นเพื่อนซี้กันสนิทกันมากๆเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนรักคนหนึ่งเล่นฟุตบอล ตั้งแต่เยาวชนด้วยกันนะครับจนได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขแล้วก็ลำบากมาด้วยกันจนขนาดเมื่อกี้ก่อนเกมก็ได้เดินกอดกันก็ ยังพูดอยู่เลยว่า ตั้งแต่เริ่มวันนั้นจนถึงวันนี้เหมือนเราสองคนมาไกลมาก ก็ยังกอดกันแล้วก็ยังอวยพรกันในทุกๆครั้งที่เพื่อนชนะ ครับผม
แฟนบอลท่าเรือก็มาให้กำลังใจเยอะฝากแฟนบอล
โอ้จริงๆก็ ขอบคุณก่อนนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยที่ช่วงแรกๆอาจจะทำได้ไม่ถูกใจ แล้วก็ทำให้ต้องลุ้นกันจนเหนื่อยแต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับ น้ำใจนะครับความรักที่มีต่อทีมแล้วก็นักเตะที่ ยอมนั่งรถมาไกลด้วยลุยฝนตกตลอดเกมด้วยนะครับก็ยังอยู่เชียร์พวกผมก็ ขอให้ตามเชียร์พวกเราอย่างนี้ไปตลอดนะครับแล้วก็ในทุกๆเกมที่กำลังจะเตะมีโปรแกรมที่แน่นมากๆด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอล ท่าเรือทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือจะออกไปเป็นเกมเยือนก็ตามนะครับมาส่งเสียงมาให้กำลังใจนักเตะของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ